เรามาดูเรื่องราวของลิงวัดที่ศรีลังกานะครับ
ถ้าเราได้ท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ เราก็จะได้พบเห็นสิ่งแปลกๆมากมายหลายอย่าง การท่องเที่ยวนั้นนับว่าเป็นทัศนศึกษาที่ดีของมนุษย์ ต่อไปนี้ เราจะนำท่านผู้ชมไปพบกับเจ้าจ๋อแห่งประเทศศรีลังกา ห่างจากเมืองหลวงโคลัมโบไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เราจะได้พบวัดแห่งหนึ่งซึ่งมีอายุนับเป็นพันๆปี ณ วัดแห่งนี้ก็จะมีลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ลิงพวกนี้เคยเป็นลิงป่ามาก่อน อยู่ไปอยู่มาก็เลยอพยพเข้ามาพึ่งใบบุญของณวัดแห่งนี้ ก็คงจะคิดว่า เออ อยู่ในวัดแล้วนี่คงจะสบายกว่าอยู่ในป่านะ นะ เพราะถึงยังไงก็ยังมีอะไรคุ้มกันบ้าง
แหมมีเขียนขอบตาด้วยไหมสีม่วงหน่อยทั้งนี้ข้างในดำหน่อยโอ้โห น่ารักไหมฮะ ถนัดเรื่องวาดรูปป่ะฮะทั้งสี่ท่าน
แย่เลย
ฮะ
ผม
ไม่ต้องวาดรูปลิงหรอกครับแต่วาดส่วนประกอบของลิง
ส่วนประกอบของลิง
วาดได้ไหมฮะคิดว่าอวกาศเขาวาดกันไหมฮะคุณเดวิด
ไม่น่าพูดที่นู่นเล่นกับเครื่องไฟฟ้าทั้งนั้นเลย
โอ้โหลำบากดิจะวาดรูปก็ใช้กดเป็นคอมพิวเตอร์รูปอะไรออกมาเลย
อ๋อเรื่องไฟฟ้าทั้งนั้นครับ ครับจะเอาลิงแล้วก็กดลิง
อ๋อ
ครับ
เลยฮะแต่คราวนี้กดไม่ได้ครับ
แต่คุณแอนนาบอก
คุณต้องกดปากกา
ถนัดที่สุดค่ะ
ถนัดที่สุดเรื่องลิงคุณแอนนาคงจะไม่พลาดนะฮะ
หรือวาดออกมาเป็นตัวอื่น
อ้าวมันไม่ต้องวาดตัวลิงนะฮะดังนั้นเรามีมันมีภาพไว้ให้แล้วใช่ไหมฮะให้เติมส่วนประกอบไงหงายให้ดูหน่อยสิฮะทุกท่านเหมือนกันนะฮะ เหมือนกันนะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะ ไม่มีนะครับพร้อมไหมฮะ เอาละครับ ตอนนี้จะให้ทั้งสี่ท่านนะครับเป็นดีไซเนอร์จำเป็นแต่ว่าไม่ใช่ออกแบบเครื่องแต่งตัวอะไรให้เจ้าจ๋อนะฮะแต่ว่าจะให้วาดทรงผม ของเจ้าจ๋อเมื่อกี้เนี่ย
ทรงผม
วาดได้ไหมฮะ คิดว่าวาดได้ไหมทรงผมแล้วแต่คิดว่าเจ้าจ๋อตัวเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยจะ
ไม่ทันได้สังเกต
ไอ้เรื่องดีไซเนอร์อะไรพวกนี้นะเพราะว่า
ทรงผมเป็นยังไง ฮะ
ไม่เก่งเลย
ไม่เก่งเลย
ก็ก็ใช้กดปุ่มตลอดเลยทั้งนู้นแต่ไม่เป็นไรเราก็จะลองทำดูว่ามันจะ
อ๋อ
อ๋
แม่
ได้
อ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเรื่องอากาศลอง
ลำบากจริง
จะลองครับจะลองทำดู
ทำดูแล้วกันพร้อมไหมฮะวาดเลยครับ
โอ๊ยตายแน่ๆเลย
วาดทรงผมให้ดูหน่อยนะ
ๆก้มหน้าก้มตาวาด
เอาเอาแบบเมื่อกี้ใช่ไหม
เอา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 แบบตัวเมื่อกี้ฮะว่าทรงผมจะเป็นยังไง
ตัวเมื่อ
ดูน้องก้มหน้าก้มตาวาดอยู่เลยนะคะ
แต่รู้สึกว่า คุณสุเทพอาจจะชนะนะครับเพราะว่ามีอะไรใกล้เคียงอยู่
ไม่
<laughs>
ทรงผมนะ
ฮะทรงผม
ทรงผมเอ้ยเมื่อกี้หัวล้านนะเปล่าอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไอ้ลิงหัวล้านเปล่า
เมื่อกี้เห็นแค่นี้เองนะคุณคิดให้ดีนะคุณสุเทพ
ผมเนี่ยพูดลำบากเพราะว่าไอ้ตอนที่เขาส่งไอ้จรวดขึ้นไปเนี่ยนะ
ฮะ
ตอนนั้นสหรัฐส่งขึ้นไปเนี่ย
เขา ทดลองกับลิง
มันตายก่อนจะไปถึงข้างบน
อ๋อคุณเลยไม่เห็นทรงผมมัน
แล้วไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงฮะ
มันมันตายก็ไม่ไม่เกี่ยวนี่ฮะทรงผมมันก็ยังอยู่นี่
เพราะผมไม่ไม่ทันได้เห็นครับเอ๊ะแล้วมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อ
ท่าทางจะเสร็จกันหมดแล้วนะคะสงสัยจะมีคุณสุเทพคนเดียวที่ยังไม่เสร็จค่ะ
<laughs> เดี๋ยว
ศึกษามากเป็นพิเศษ
ศึกษามากไปรู้มากไป
ครับ เวลาหมดแล้วนะฮะ
เวลาหมดแล้วอ่ะ
ฮะ
วัดไม่ถูก
ว่าไม่ถูกนะ
แหมนี่รู้สึกว่าคุณสุเทพนี่รู้ดีค่ะเพราะว่าทรงผมเนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องดูตามรูปซะก่อน
เอาละฮะ ว่าเสร็จแล้วนะฮะวางปากกาเลยนะครับแล้วก็กรุณาตั้งรูปขึ้นมาให้เห็นหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยโชว์แล้ว
โอ้โห โอ้โห
พังพังกันหมดเลย
โอ้โห
โอ้โหพังทั้งนั้นเลยเอ้ยอย่างนี้ก็ หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน
เหมือน
สงสัยจะตัดมาจากร้านเดียวกัน
เหมือนเหมือนของทรงคุณเลยนะคุณสุเทพ
เมื่อกี้ผมมาดู
ฮะ
หัว อะไรคนดูในห้องส่งหัวเราะอะไรจ๊ะ
<laughs> ทำไม
หัวเราะอะไรจ๊ะ
ตัดมาร้านเดียวกันหรือไงครับ
ต้องดูสังเกตดูด้วยสายตาเลเซอร์เนี่ยมองว่าลิงเมื่อกี้หัวละนิดหน่อย
อ๋อนึกว่าสังเกตจากตัวเองทุกเช้าเวลาส่องกระจก
อ๋อ
นี่
นี่ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ คุณสมหญิงเป็นไงฮะได้ทรงอะไรครับเนี่ย
มีจะงอยหน่อยๆด้วยนะคะ
มีหวีเป๋ลงสองข้างแหมมี มีเดินสายกลางข้างบน
มีย้อย
มีซ้ายมีขวามีมีดึงปกย้อยลงมาหน่อยแหมสายใส่เยลมากไปนิดนึง ของคุณสุพจน์นี่ก็เหมือนกันนะตั้งเดเลย
โอ้โหหนุ่มพังเต็มที่เลยค่ะโอ้โหผมชี้โดชี้เดโอ้โห
เด็ดขาดจริงๆตัวนี้
นี่มันทรงเม่นหรืออะไรครับเนี่ยเม่นหรือลิงครับของคุณสุพจน์เนี่ย
ไอ้นี่มันลิง ไอ้ ลิงหรือม้า เอ๊ะงง
แต่ของใครไม่แปลกแล้วคุณแอนนาดันใส่แว่นเข้าไปอีกครับ ผมให้ว่าแต่ทรงผมเท่านั้นเองฮะ ผมจะเอาทรงผมเท่านั้นเองทำไมเอาแว่นมาด้วย
ก็ทรงนี้อะพี่มันต้องใส่แว่นค่ะพี่
ไอ้นี่มันเหมือนไอ้จ๋อบ้านเรานะฮะไอ้ทรงกะลามะพร้าวเนี่ยขึ้นไปตั้งเนี่ย
สังเกตคุณแอนนาพยายามเอารูปไปเทียบเทียบใกล้ๆกับหน้าค่ะแว่นแว่นแว่นกับแว่น
เลยฮะแว่นมันติดหรือไงครับเงาแว่นมาติดที่หน้าจ๋อ อันนี้คือภาพที่ถูกต้องจริงๆนะอยู่ที่ผมนี่นะฮะ ผมจะให้ดูเลยว่ารู้สึกว่าจะเหมือนใกล้เคียงมากเลย
เลยครับ
ฮะใกล้เคียงแต่ไม่ถูกนะฮะ
ก็
โอ้
ไอ้สองหัว
อ่ะทรงคุณไงล่ะผมบอกแล้วว่าทรงคุณน่ะ คุณสุเทพคุณวาดผิดไปหมดเลยเรามาดูภาพเฉลยอีกครั้งแล้วกันนะฮะ
โอ้เสีย เสียใจจริงๆ
ว่าจะเหมือนกับที่เราวาดไปก่อนหรือเปล่านะฮะ
เอาล่ะต่อไปนี้เราจะได้เห็นทรงผมเปรี้ยวๆของเจ้าลิงพวกนี้กัน คอยสังเกตให้ดีนะครับ นี่ไงครับจะเรียกว่าทรงกะลาครอบได้ไหมเนี่ย ยังกับใครเอาจานมาตั้งไว้ ผมก็เลยบานเป็นจานกลมอย่างนี้แหละ มีหนำซ้ำยังมีขวัญอยู่ตรงกลางกระหม่อมซะด้วยนะสังเกตให้ดี
เหมือนกับภาพที่เราวาดเอาไว้แล้วนะฮะ
โอ้โหแฟชั่นจริงๆ
โอ้โหเป็นอย่างนี้และไม่มีแว่นนะฮะคุณแอนนาไม่มีแว่นนะครับ <laughs> เอาแต่ทรงผมเท่านั้นเองตกลง
นิวเลยไม่เอี่ยม
ตกลงคุณเดวิดยังศึกษาไม่ถึงทรงผมมันตายซะก่อน
ตายซะก่อนก่อนไปถึง
ใช่ไหมฮะเครื่องแตก ร่วงลงมาก่อนก่อนจะได้ตัวลิงขึ้นไป
ก็แสดงว่าข้อนี้ก็ไม่มีท่านใดได้คะแนนใช่ไหมคะ
ไม่มีใครได้คะแนนเลยนะครับยังไงกันเนี่ยผมอยากจะให้ได้คะแนนอะ ทำยังไงอะ
เอางั้นก็ให้หมดทุกคนเท่ากันก็แล้วกัน
ฮะอย่าเลยฮะ
ปากกระเป๋าชิงชุ่มดีกว่านะ
เดี๋ยว <laughs> เราให้ชมเรื่องของลิงวัดต่ออีกสักนิดดีกว่านะก่อนจะไปถึงคำถามของเรื่องกบนะครับ
ส่วนเจ้าจอตรงนี้ก็มีทรงผมหล่อเป็นพิเศษทีเดียวเป็นรูปวงกลมไม่กระดิกแตกแถวเลยสักเส้นหนึ่งนะครับน่าทรงเปรี้ยวๆอย่างนี้ใครจะเอาเป็นตัวอย่างบ้างก็ได้นะ นี่หนุ่มจ๋อตัวนี้ก็ผมยาวเฟื้อยเรียกว่าทรงสมัยใหม่เหมือนกัน ต้องอย่างผมนี่เห็นไหมครับมีเสยสองข้างซะด้วยวัยสรุ่นเท่ไหมพี่ ผมเด็กดีครับตัดสั้นอยู่เสมอโล่งหัวดีครับแบบนี้ อ่าอย่างนี้เรียกว่าเข้าโรงเรียนต้องถูก คุณครูจับตัดผมแน่นอนเพราะยาวเกินไป แล้วเนี่ยทำไมถึงบานแฉ่งชี้โดเดไปคนละทิศละทางอย่างนี้ล่ะจ๊ะก็มันเป็นอย่างนี้นี่พี่จะทำยังไงดีล่ะ เออตัวนี้ก็แสกกลางทรงมหาไทยมีปัญหาไหมพี่ทรงผมเนี่ย แม่ รำคาญผมไม่เข้ารูปจริงไว้ ต้องไปจ่อบาร์เบอร์ซะหน่อยแล้ว จะได้มีทรงใหม่ๆมาอวดพี่บ้างไงล่ะ อ่าพี่จะเอาเป็นตัวอย่างบ้างก็ได้นะผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะพี่นะอ่า เห็นไหมครับ ส่วนเจ้าตัวนี้น่ะ สงสัยจะไปแซวสุนัขเพื่อนบ้าน เลยถูกไล่ตะเพิดออกมา อืมอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะเออยุ่งจริงเจ้าจ๋อนี่ เออเจ้าจ๋อก็เลยวิ่งจ้นไปตรงสังเกตส่วนหางให้ดีนะครับว่ามีความยาวมาก ลำตัวลิงพวกนี้ยาวประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตรแต่หางยาวถึงหกสิบเซนติเมตรก็มีประโยชน์ในการไว้ใช้ดึงอย่างนี้แหละครับอย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะอยู่ด้วยกันก่อนไม่เอาอะผมจะเล่นนะเล่นกันน้องๆก่อนน้องก็จะบอกปะโทพี่มาขี่หนูทำไมแล้วพี่มีที่เล่นที่อื่นนะเล่นกับพี่ก่อนเถอะนะพี่ไม่มีเพื่อนเล่นนะก็มีน้องอยู่คนเดียวนี่ท่านี้แหละขอคลุกคลีตีมองด้วยเออแหมเด็กพวกนี้มันซนกันจริงๆแม่มาเดินก็บ่นลำพึงไปอย่าซนกันนักละลูกนะเดี๋ยวแม่เคี่ยนนะเออพี่ชักเกรงใจก็หยุดแต่หาหยุดจริงๆไม่เล่นกันต่อไป อยู่ว่างๆก็ช่วยกันเก็บกวาดลานวัดเจ้าจ๋อตัวนี้อาจจะทำเวรอยู่ก็ได้นะครับพอถึงวิชาอ่านเอาเรื่องก็เลยหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านซะหน่อยโอ้ยนี่ข่าวอะไรเนี่ยมีข่าวอะไรมั่งหรือเปล่าอ้าวไม่ทันจบชั่วโมงเลยแผ่นแนบหนีไปซะแล้ว ทีนี้ทีมงานของเราจะทดสอบมันสมองของเจ้าจ๋อพวกนี้มือข้างซ้ายมีถั่วข้างขวานี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังอยู่มือไหนเอ่ยดูให้ดีดูให้ดีดูให้ดีครับทายที่อยู่มือไหน นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ถูกซะด้วยนะครับเจ้าจ๋อมันหัวแหลมครับ ลิงพวกนี้ ก็ท่าทางจะคุ้นเคยกับคนที่มาทำบุญที่วัดแห่งนี้เป็นอย่างดีก็นับว่าโชคดีของพวกมัน ที่มีอยู่กันเกือบสามร้อยตัวแต่ก็มีอาหารการกินเหลือเฟือศัตรูก็ไม่เข้ามาเบียดเบียนต่างก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสงบเลยทีเดียว อร่อยอร่อย เห็นไหมครับ อืมมีคนมาเลี้ยงดูอย่างเต็มที่ อิ่มหนำสำราญดี พับเข้ามาเจ้าจ๋อตัวขึ้นไปขี่ยองโยยองยกนี่ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการข่มขวัญกันหรือไม่ก็เป็นการเล่นกันอย่างธรรมดา ส่วนครอบครัวสามพ่อแม่ลูกนี่ก็ดูจะมีความสุขดีอยู่เหมือนกันนะครับ อืมหาเหากันไปหาเห็บกันไป สำหรับ หนุ่มสาวคู่นี้ ท่าทางจะเพิ่งแต่งงานกันนะยังหวานจ๋อยเย็นเจี๊ยบอยู่เลยครับ แล้วคู่บ่าวสาวก็จูจีกันหวานชื่นต่อไป ลิงพวกนี้ ไม่มีฤดูผสมพันธุ์ที่แน่นอนแต่ตัวเมียจะออกลูกหลังจากตั้งท้องมาได้ห้าเดือน แล้วก็แม่ลูกอ่อนตัวนี้ คงจะท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีแล้ว ส่วนเจ้าจ๋อตัวเล็กนี่ก็เพิ่งเกิดมาได้เดือนกว่า แต่รู้สึกจะซ่าไม่แพ้จ๋อรุ่นพี่เหมือนกัน อยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรมาแซวสุนัขเล่นดีกว่าว่าไงพี่หมาขอไปกินหน่อยนะ <laughs> ฮ่าว่าแล้วก็คว้าฉวยวิ่งไปเลย นี่กินที่ต่ำๆไม่ได้ต้องกินที่สูงๆหน่อยชมวิวด้วยอืม ทรงผมก็ประหลาดประหลาดเห็นไหมครับแหลมหน้าซะด้วย ทรงนี้น่าจะมีวัยสรุ่นเอาไปเอาอย่างนะสำหรับที่นี่ เราจะไม่ค่อยได้เห็นภาพแม่ลิงกอดลูกไว้กับอกมันจะเลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างไม่ต้องดูแลให้เติบโตได้ลำแข้งของเจ้าจ๋อน้อยตัวนี้เองเป็นยังไงพี่จ๋อแฮดูนี่ใช้ได้ไหมเอาอย่างก็ได้นะพี่ไม่สงวนลิขสิทธิ์อะ
เป็นยังไงพี่เจาะอ้าว
ฮะ
เจาะแฮดูป่ะเนี่ย
อย่ามาดันกันไว้แบบเมื่อกี้มันทำกันไงฮะเอาหัวมาดันกันไว้ไม่น่าไอ้ทรงผมมันเลยแบนอยู่ตลอดเลยนะเพราะมันเอาหัวมาดันกันไว้อย่างนี้เอง
ไม่เอา ไม่ ใช่ค่ะ
คุณสุเทพชอบทรงไหนเมื่อกี้มีให้ดูทรงหลายทรง
โอ้โหมาเด็ดขาดทุกทรงเลย
เลือกเอาสักทรงหนึ่งนะครับเปลี่ยนซะบ้างเปลี่ยนซะบ้าง
ครับ กำลังคิดดูอยู่
กำลังคิดดูอยู่
จะได้ไปพัฒนาที่อวกาศมัน
อ๋อพัฒนาอวกาศคุณเดวิดมันไม่ได้อยู่ที่กำลังนะฮะมันอยู่ที่ความจำ
ไม่ใช่วิ่งเข้าไปช็อกเลยแล้วได้เลย
ความจำเป็นยังไงฮะคุณแอนนา
ความจำไม่ค่อยดีค่ะพี่แต่คิดว่าเอาแค่แจ็คพอตแตกก็พอ
ว้าย แจ็คพอตแตก นั่นคือสิบภาพนะฮะ
ไม่ค่อยดีแต่
ก็สิบภาพ
สิบภาพนะฮะคิดว่าได้ไหมฮะ
สิบห้าวินาทีนะคะก็
เออสิบห้าวินาทีที่จะจะที่ที่จะจำฮะที่จะจำสามสิบวินาทีที่จะทายฮะ
เดี๋ยวต้อง ต้องลุ้นดูค่ะพี่ว่า
ต้องลุ้นดูนะฮะถ้าแจ็คพอตแตกคุณได้ตั๋วเครื่องบินไปญี่ปุ่นฮ่องกงนะฮะไปกลับนะครับไม่ทิ้งไว้ที่นู่นนะฮะ มูลค่ากว่า สามหมื่น บาทนะฮะแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่ต้องกลัวนะครับรางวัลของเรามีดังต่อไปนี้ครับ
สะสมได้หนึ่งภาพ ผู้แทนจำหน่ายซิงเกอร์ มอบวิทยุเทปสเตอริโอระบบเทปคู่มูลค่า ห้าพันหกร้อย บาท ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ซิงเกอร์ สะสมได้สองภาพ ผู้ผลิตมันฝรั่งกรอบเกลียวโปเต้มอบเช็คของขวัญมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท กรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้ สะสมได้สามภาพ ผู้ผลิตซุปเปอร์สแน็คสำหรับทุกคนในครอบครัว มอบตั๋วเครื่องบินท่องเที่ยวฮ่องกงพร้อมอาหารและที่พักจาก President Tour มูลค่า หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสมได้สี่ภาพ ผู้แทนจำหน่ายคาโอเอเซนเชียลแชมพูและคอนดิชเนอร์นวดผม มอบทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท สะสมได้ห้าภาพ ผู้แทนจำหน่ายเปาเอ็มวอชสูตรสองพลังซักเอนไซม์และ ซี เอ็น ซี ครบสูตรเปี่ยมพลังซักมอบเครื่องซักผ้าชาร์ปมูลค่า เก้าพันเจ็ดร้อย บาท สะสมได้หกภาพ ผู้แทนจำหน่ายกางเกงยีนส์ออสมามอบโทรทัศน์สีซินเนียมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ยีนส์ออสมาเพราะข้าคือลูกผู้ชาย สะสมได้เจ็ดภาพ ผู้แทนจำหน่ายอีตูคิน มอบจักรเย็บผ้าจาโนเม่มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อีตูคิน ศูนย์รวมแฟชั่นหลากสไตล์ สะสมได้แปดภาพ ผู้แทนจำหน่ายยาสีฟันใกล้ชิดมอบตู้เย็นชาร์ปขนาด ห้าจุดห้า คิวมูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ใกล้ชิดเพื่อคนมั่นใจเช่นคุณ สะสมได้เก้าภาพ ผู้แทนจำหน่ายผงซักฟอกบริสมอบเครื่องเล่นวิดีโอชาร์ปมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บริสดูสะอาด ดมยิ่งสะอาดล้ำลึก สะสมได้สิบภาพ ผู้แทนจำหน่ายคาโอเอเซนเชียลแชมพูและคอนดิชเนอร์นวดผม มอบตั๋วเครื่องบินกรุงเทพฮ่องกงญี่ปุ่น เจ็ด วัน พร้อมอาหารและที่พักจาก President Tour มูลค่า สามหมื่นแปดร้อย บาท
ไม่ต้องน้อยใจนะฮะถ้าไม่ถึงแจ็คพอต
เยอะไหมคะ
เยอะไหมฮะรางวัลที่จะได้
โอ้โหเยอะเลยนะคะ
ผมเอาโพยขึ้นมาแล้วนะฮะพร้อมไหมฮะพร้อมที่จะจำหรือยังครับ
เตรียมแล้ว
โอ้โหอ่า
เอาเลยค่ะ
exercise หน่อยนะฮะ
อะไรยัง
ต้องวอร์มก่อนจำค่ะ
จะได้หายตื่นเต้นอ่า warm ก่อนจะได้หายตื่นเต้น
ดูตรงไหนคะพี่ดูเข้าไปดูใกล้ๆดูนะ
ดูตรงไหนชี้ไปที่พื้นเลยนะครับภาพจะปรากฏที่หลังประตูนี่นะครับไม่ใช่ที่พื้นนะครับพร้อมไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมจะดูจะให้เขาเปิดประตูให้ฮะพร้อมไหมครับพร้อมที่
เดี๋ยวนะคะ
ดูท่าก่อน
จะจำเอาเอาให้เหมาะครับ
อ่ะอ่ะอะไร
พร้อมนะฮะ
จะเอาท่า
อะไรคะ
เอาเลยประตูเปิดครับสิบห้าวินาทีจะจำนะฮะเชิญครับ
ไหนดี
โลมา
พร้อมเลยนะฮะสามสิบวินาทีค้างคาวครับ
สี่
แพะฮะดูภาพไปฮะ
แค่ไม่สิบสี่ป่ะไม่
เสือ
ห้า
ปลา
ไม่รู้
บอกไปเลยฮะบอกไปฮะ
สิบสาม
หมีคุณขานเบอร์ไปเลยฮะ
สิบหก
หนู
สาม
เต่า
สิบสาม
ผีเสื้อ
หนึ่ง
กวาง
สิบสอง
ไม่ได้นะฮะหมดเวลาพอดีหนึ่ง
ไม่ใช่
สอง สาม สี่ ห้าภาพด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นของรางวัลที่คุณแอนนาได้รับไปมีดังต่อไปนี้นะฮะ
ผู้แทนจำหน่ายซิงเกอร์มอบวิทยุเทปสเตอริโอระบบเทปคู่ ผู้ผลิตมันฝรั่งกรอบเกลียวโปเต้มอบเช็คของขวัญมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท บริษัทไทยกุลิโกเชิญท่องเที่ยวฮ่องกงโดย President Tour ผู้แทนจำหน่ายคาโอเอเซนเชียลแชมพูและคอนดิชเนอร์นวดผมมอบทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ผู้แทนจำหน่ายเปาเอ็มวอชมอบเครื่องซักผ้าชาร์ปมูลค่า เก้าพันเจ็ดร้อย บาท
คุณแอนนาฮะบอกว่าจะทำแจ็คพอตแตกเนี่ย ฮะสิบภาพนี่ได้ไปครึ่งเดียวเองอะห้าเอง
เกือบแตกค่ะแตกไปครึ่ง
วันนี้ความจำแหมไม่ค่อยมาค่ะพี่ยังไง
ความจำไม่ค่อยมาไม่เห็นเนี่ยมองไปทีแล้วหันกลับไปนี่คุณไม่จำนี่ครับคุณต้องมองที่ภาพแล้วก็จำ ภาพขึ้นผิดมาคุณก็จำไว้เผื่อคราวหน้ามันจะขานตัวนั้นคุณจะได้ถูก
ขนาดตั้งท่าเต็มที่นะคะเวลาจะ
แต่ก็ พอทายเสร็จหันเลยไม่ดูต้องดูนะฮะอันนี้เพื่อที่เป็นประโยชน์สำหรับคน
หรือว่าเล่นใหม่ดีไหมคะ
ข้างหน้าที่จะมาเล่น ไม่ต้องแล้วฮะไม่ต้องเสียใจฮะของรางวัลที่รับไปมีมูลค่าถึง สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ
มากนะ
โอ้โห เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
ยังไม่ทราบเอาไปเลี้ยงลิงเลี้ยงกบ
โอ้ อ๋อเลี้ยงลิงเลี้ยงกบนะฮะอยากเป็นลิงเป็นกบ
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจจะแนะนำรายการเรานะคะเขียนจดหมายมาติชมได้ที่รัชฟิล์มทีวีลาดพร้าว หกสิบสี่ บางกะปิกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ค่ะ
ครับหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะเข้ามาร่วมสนุกกับรายการของเราแล้วก็มีรางวัลกลับไปบ้านอย่างคุณแอนนาก็เขียนจดหมายเข้ามาได้เช่นกันนะครับ
น้องๆอายุสิบห้านี่นะคะก็
คุณหนูหนูเหรอสิบห้าปีขึ้นไปใช่ไหมฮะ
เขียนจดหมาย สิบห้านี่ก็ไม่หนูแล้วนะคะแต่ก็เขียนมาได้นะคะส่งรูปมาด้วยค่ะ
อ๋ออ๋อ ครับ สมัครเข้ามาฮะส่งรูปเข้ามาด้วยนะครับ
และถ้าว่างๆนะคะ Safari World ค่ะ
ผมไปไหมยังครับ
ไปมาแล้วค่ะ
โอ้โหนะน่าสนุกตื่นเต้นนะครับสิงสาราสัตว์มากมายสำหรับอาทิตย์นี้ต้องกล่าวคำสวัสดีกับท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ